นี้เราขยับมาดูในเรื่องของวัคซีนท้องถิ่นกันบ้างครับ หลายๆอบจนะครับก็จัดซื้อแล้วนะครับ อย่างที่ชลบุรีนะครับก็ฉีดแล้วนะครับวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับของอบจชลบุรีนะครับหวังสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชา ที่บริเวณอาคารโอเซ่นะครับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและสมาชิกอบจนะครับก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยร่วมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งประชาชนที่เดินทางเข้ามารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มครับทั้งนี้มีการจัดสรรให้กับบุคลากรของโรงเรียนและประชาชนที่ตามเงื่อนไขกำหนดไว้นะครับโดยทำการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรกนะครับในวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข็มที่สองก็คือในวันที่ แปด ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารโอเซ่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับทั้งนี้นะครับวัคซีนซิโนฟาร์มนะที่อบจชลบุรีได้รับการจัดสรรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับได้มีการบริหารจัดการแล้วก็กระจายไปเป็นสามช่องทางด้วยกันช่องทางที่หนึ่งก็คือการรับลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ช่องทางที่สองเนี่ยเป็นการจัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีครับและช่องทางสุดท้ายนะก็คือการจัดสรรให้แก่กลุ่มกิจกรรมและกลุ่มเปราะบางในจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กำหนดไว้นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับก็กล่าวว่าวัคซีนซิโนฟาร์มครับของอบจชลบุรีนะครับที่ได้รับจัดสรรนะครับจำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับหรือว่า สองแสนสองหมื่น โดสนั้นนะครับเพื่อชาวจังหวัดชลบุรีโดยอบจชลบุรีนะครับได้เลือกอาคารโอเซ่ของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับเป็นสถานที่ฉีดของอำเภอศรีราชาและจะเร่งฉีดให้กับประชาชนในทุกระดับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในจังหวัดชลบุรีต่อไปครับ